สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดเซ็ตไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เป็น EP ที่ 234 หรือ 234 นะคะ ใน 1 เซตก็จะมี 5 กระถางนะคะ ราคา 289 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง ใน 1 เซตก็จะมีไม้กระถาง 5.5 หรือ 6 เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่ให้ 1 กระถางนะคะ อีก 4 กระถางเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 3 เมษายนนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 4 เมษายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ข้างล่างซ้ายมือก็สแกนมาได้เลยนะคะ ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ สักเซต2เซต เผื่อเซตที่ท่านอยากได้มันขายไปแล้วเนาะจะได้มีสำรองเวลาโทรมาจะได้ไม่เสียเวลาในการโทรมาสั่งซื้อนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 กันเนาะเซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็น หนุมานเชิญธง น่าจะ 3 ต้นนะคะ แต่อันเนี้ยคลอดแล้ว 1 แต่อันเนี้ย ยังไม่คลอดนะคะ มี 3 ต้นหน้าพื้นกัดสีมาแล้วเนาะหนุมานเชิญธงอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ เนี่ยฟอร์ม 3 ต้น แต่แจ้งก่อนใบนี้เริ่มเหลืองเนาะ เนี่ยกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็น พลอยอัคนีนะคะพลอยอัคนีเป็นไม้ของที่สวนเราเองนะคะ ขึ้นทะเบียนจดชื่อได้แล้วนะคะ นี่นะคะ พลอยอัคนีนะคะ อยู่เป็นไม้นอกตู้ กระถางที่ 3 จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะหนุมานขัดสมาธิ ไซส์ก็เอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะหนุมานขัดสมาธิ กระถางที่ 4 จะเป็น ไก่ทองประเสริฐฟอร์ม 2 ต้นในกระถางนะคะเนี่ยก็จะเป็นต้น 1 ใบ 1 หลอดอย่างนี้นะคะ อยู่นอกตู้แล้วก็แข็งแรงแล้วนะคะ กระถางที่ 4 นะคะ กระถางที่ 5 จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ เขาก็จะสลับหน้าด่างกันมาแบบนี้ เป็นหน้าจดทะเบียนนะคะ นี่ มณีล้อมเพชรนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นเอกราชนะคะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วฟอร์ม 1 ต้นแม่ 3 ต้นลูกนะคะ เอกราชเป็นไม้เก่าที่สวยนะคะ เป็นไม้พื้นขาวกระดูกเขียวเนาะนี่นะคะ หัวไม่ต้องพูดถึงถ้าใครถนัดผ่าก็ผ่าเนาะถ้าใครถนัดเป็นฟอร์มกอก็ฟอร์มกอได้เลยนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นง้าวกวนอู ฟอร์ม 1 2 3 ต้นนะคะง้าวกวนอูเอาไปขึ้นกระถางใหญ่ เดี๋ยวเขาแตกเป็นกอมาก็จะสวยนะคะ ใบก็จะสีเข้มกว่านี้เนาะ ขอโทษเสียงรถไถ ข้างสวนมันดังไปหน่อยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นหนุมานคุกฝุ่นนะคะ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง เอาไปเปลี่ยนดินอัพกระถางได้เลยนะคะหนุมานคุกฝุ่น กระถางที่ 4 จะเป็นชมพูพานคลองเมือง ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กระถางที่ 5 องคตถือสารนะคะ ไม้เก่านี่ โตเต็มที่ก็จะเริ่มกัดสีมาเนาะนี่นะคะเซตที่2นะคะเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3กระถางที่1จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะเนี่ยหน้าเริ่มออกมาละอยู่ในกระถาง6นิ้วฟอร์ม1 2 3 4เกือบ5ต้นเล็กไม่นับเนาะเป็น4ไว้ก่อนกระถาง6นิ้วนะคะ หักด่านนะคะไซส์โตๆเลยกระถางที่2จะเป็นนายม่านปืนยาวนะคะเนี่ยหน้าเริ่มกัดสีมาละ เดี๋ยวก็สวยนะคะนายม่านปืนยาวกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นยักษ์นิลละเอกนะคะยักษ์นิลละเอกฟอร์ม2ต้นในกระถางอยู่ข้างนอกแรกๆก็จะเตี้ยหน่อยนึงเนาะนี่นะคะอยู่ในตู้นี่คือสูง2ต้นในกระถางยักษ์นิลละเอกกระถางที่4จะเป็นพลอยอัคนีนะคะเนี่ย ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะสีเขากำลังจะมานะคะเจอหน้าหนาวไปคือสี drop หมดเลยนะคะตัวนี้ไม้ตัวนี้พลอยอัคนีนะคะกระถางที่4กระถางที่5กอนะคะเพชรบุรี1 2 3 4ประมาณ 3-4 ต้นนะคะเอาไป up size ขึ้นกระถางได้เลยนะคะเซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1เนี่ยองคตถือสารนะคะ ฟอร์ม4ต้นเลยต้นลูกกำลังโผล่ในกระถาง6นิ้วนะคะเนี่ยองคตถือสารเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดหน้านี่นะคะ4ต้นเลยนะคะกระถางที่1กระถางที่2นายมั่นนะคะก็เริ่มกัดเหมือนกันแต่เป็นฟอร์ม2ใบนะคะนี่ นายมั่นปืนยาวกระถางที่2กระถางที่3ง้าวกวนอู เป็นฟอร์ม4ต้นเลยนะคะจุกๆเลย เขากำลังจะแตกลูกออกมากันเนาะ กระถางที่4นะคะเนี่ยพลอยอัคนี ไม้นอกตู้ใบก็จะมีตำหนิบ้างนะคะนี่ ไม้พลอยอัคนีเนี่ยเป็นไม้ น่าจะเรียกเป็นไม้ป้ายไม้ด่างเนาะเขามีทั้ง ป้ายแดงป้ายเหลือง ป้ายชมพูนะคะถ้าได้แดดเนี่ยมันก็จะเริ่มมาอย่างนี้ นี่นะคะ พลอยอัคนีกระถางที่4กระถางที่5จะเป็นราหูล้อมเพชรนะคะจะเป็นเป็นหน้าเขียวเนาะเป็นหน้าแผงนะคะหน้าจริงๆจะเป็นหน้าแดง พื้นออกเข้มๆกระดูก จุดสีแดงนี่นะคะ ราหูล้อมเพชรเซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1จะเป็น หนุมานเชิญธงฟอร์มกอนะคะ1 2 3 4ประมาณ4ต้น นี่นะคะ เชิญธงกระถางที่1กระถางที่2เดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนกุมภาพันธ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะเนี่ยต้นลูกอันนี้ต้นแม่ นี่นะคะทศกัณฐ์กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ ไม้ใบกลมสีเข้ม กระถางที่5สุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่ เซตที่ 5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะสีสวยๆเลยเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ยเลี้ยงนอกตู้ใบก็จะแข็งสีก็จะเข้มนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นี่นะคะสวยมากใครชอบเล่นสีนะคะเศรษฐีสุพรรณตอบโจทย์ กระถางที่1กระถางที่2หลวงปู่ทิมนะคะฟอร์ม3ใบ2ใบ1หลอดนี่นะคะหลวงปู่ทิมอยู่นอกตู้ก็สวยนะคะ กระถางที่3นพเก้าด่างทุกใบ หลอดใหม่มาแล้วไซส์โตแล้วนะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นพลักนะคะ2ต้นกับลูกหนึ่งนี่ พลักนะคะไม้เก่า สวยตัวนี้ กระถางที่5จะเป็นหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะเชิญธง2ต้นในกระถางเซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะกระถางที่1จะเป็นเพชรพญามังกรฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ โตมาจะใบใหญ่ไม่แน่ใจว่านอกตู้เขาจะใหญ่ประมาณไหนนะคะแต่ว่า ตัวที่ปูเลี้ยงในตู้คือใบมิดมือเลยนะคะใบใหญ่เนาะ นี่นะคะกระถาง 5.5 ฟอร์ม2ต้นในกระถางโตมาเนี่ยสวยนะคะกระถางที่1กระถางที่2เดือนกุมภาพันธ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3จะเป็นเดือนเมษายน นี่นะคะ เมษายนกระถางที่3กระถางที่4จังหวัดชลบุรีฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่5เป็นเทพพรรษาเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบเทพพรรษานะคะ เซตที่7นะคะเซตที่7เราไปดูอีก3เซตวันนี้ปูมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ10เซตเลย เซตต่อไปนะคะเซตที่8นะคะเซตที่8กระถางที่1จะเป็นสุนทรภู่เนี่ย ตอนเอาออกนอกตู้มาปรับเลี้ยงนอกตู้มันเขาไซส์สูงนะคะ แต่พอนอกตู้แล้วเริ่มปรับเตี้ยลงแล้วก็หน้ากัดสีมาไวมากนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะสุนทรภู่กระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงบวก หนุมานเข้าเฝ้านะคะเขาเข้ามี1ใบ เพราะว่าอยู่นอกตู้ใบมันทิ้งนะคะ เชิญธงกับเข้าเฝ้า กระถางที่3จะเป็นพลักนะคะจะเป็นฟอร์ม1ต้นในกระถาง พลักนะคะฟอร์ม2ใบ กระถางที่4หักดาน ฟอร์ม4ต้น5ต้นเลย4ต้นหรือเปล่าปูนับเป็น4แล้วกันอันนั้นไม่แน่ใจ เดี๋ยวเขาก็กัดหน้านะคะหักดาน กระถางที่5แววมยุราลูกหนึ่งนะคะแววมยุรา หน้าเริ่มกัดออกชมพูแล้วนะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะอันนี้ก็เศรษฐีสุพรรณแต่เซตนี้เขามีลูก นี่นะคะ ใบแข็งสวยมาก ลูก2ละนี่นะคะกระถาง 5.5 เหมือนกัน เศรษฐีสุพรรณนะคะกระถางที่2เอ้ยกระถางที่1กระถางที่2เป็นลูกไม้แยกหน่อเดี๋ยววันส่งปูจะตัดใบนี้ออกให้เนาะแต่ปูให้ดูว่าเนี่ยเขาด่างนะคะด่างสวยด่างฮาร์ปแล้วดูใบใหม่ ออกเป็นหน้าส้มหน้าเหลืองเลยนะคะด่างส้มด่างเหลืองมาเลย นี่นะคะ ลูกไม้แยกหน่อนะคะอยู่นอกตู้แล้วสวย กระถางที่3จะเป็นนี่พลอยอัคนีนะคะเดี๋ยว ดูตอนแดดเนี่ย นี่นะคะกระถางที่2เอ้ยกระถางที่3พลอยอัคนี กระถางที่4ง้าวกวนอูฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะง้าวกวนอู2ต้นในกระถางกระถางที่5ไก่ทองประเสริฐ4ต้นเลย นี่นะเป็น4เลยเนาะนี่นะคะฟอร์มกอเลยนะคะ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตสุดท้ายเซตที่10นะคะเนี่ยราหูล้อมเพชรหน้าเดิมเขาจะเป็นพื้นเข้มๆจุดสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ หัวไม่ต้องพูดถึง กระถาง 5.5 นะคะราหูล้อมเพชรกระถางที่1กระถางที่2พลอยอัคนีนี่นะคะเนี่ยเขาก็จะมีป้ายเหลืองมาอย่างนี้ป้ายเหลืองป้ายแดงนะคะได้แดดดีตัวนี้ ทีแรกปูก็ไม่รู้นะเลี้ยงในตู้เจอหน้าหนาวไปปูคิดว่าเหมือนเขากลับสภาพแต่ที่ไหนได้เขาไม่ชอบหน้าหนาวนะคะไม้ตัวนี้ นี่นะคะ กระถางที่2พลอยอัคนีกระถางที่3มณีทองฟอร์ม2ต้นในกระถางหน้าก็จะออกเปอะๆทองทองเหลืองๆอย่างนี้นะคะมณีทอง2ต้นในกระถาง กระถางที่4จะเป็น2ฝั่งโขงนะคะ up size เปลี่ยนกระถางได้เลย กระถางที่5จะเป็นไนมันปืนยาวฟอร์ม2ใบนะคะเนี่ย ใบใหม่ออกมาก็เริ่มกัดพื้นเลยนะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลยจุกๆ10เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ